ต่อไปนี้คือการแสดงของเณรเปาในการเปลี่ยนหน้าทั้งหมดห้าหน้า ไม่สามารถมีใครทำได้ เชิญรับชมได้ณบัดนี้
หน้าที่หนึ่ง
หน้าที่หนึ่งผ่านไป ต่อไปหน้าที่สอง โอ้ มันช่างน่ารักแอบเดาอะไรเช่นนี้ ต่อไปหน้าที่สาม โอ้โห อุปราชสับประหลาดยังกับปีศาจเลยครับท่านผู้ชม หน้าต่อไปหน้าที่สี่ โอ้โห มันช่างคิคุอโนสเปนาเตะเมเยะจริงๆเลยครับ หน้าต่อไปหน้าสุดท้ายขอมันจะเป็นหน้าที่อลังการงานสร้างที่สุด ที่เคยเห็นมาครับ ผมขอเป็นคนเปิดผ้าเองนะครับ ทำตะละลำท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 ำมันช่างเหมือนตัวที่ลากไก่ไปกินใต้น้ำจริงๆ เหมือนจริงๆนะท่านผู้ชม ผมขอจบการแสดงไว้เพียงเท่านี้ สำหรับตอนนี้ สวัสดี